ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสไม่ได้นะ
เห็นไหมล่ะคะ
สิทธิ์แรกที่คุณจะ
เสียสิทธินะ
เวลาเขาจะรวบรวมรายชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
พอให้ไปใช้สิทธิ์บอกไม่ไปแต่พอจะเรียกร้องอะไรขัดขวางอะไรเนี่ยอยากจะขัดขวาง <laughs> ก็ไม่ได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องใช้สิทธิ์แล้วถ้าอยากจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรเนี่ยในอนาคตเราก็สามารถใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองคือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือจะสมัครรับเลือกเป็นสวก็ไม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ เผื่อในอนาคตอยากเล่นการเมืองนะเล่นไม่ได้แล้ว
อดเลย
นะคะสำหรับข้อ3ค่ะคือสมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
ส่วนข้อ4นะคะดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบราชการการเมืองหรือว่าจะเป็นข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภานะคะ
รวมไปถึงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นค่ะเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นจะเป็นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นหรือว่าคือตำแหน่งอื่นใดที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะในส่วนของการบริหารงานท้องถิ่นก็ไม่ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตำแหน่งใดๆก็ตามถือว่าคุณนอนหลับทับสิทธิ์ไปแล้วนี่คือเขาตัดสิทธิ์นี้เลยนะคะทีนี้การจำกัดสิทธิ์เนี่ยเขาจะกำหนด2ปีนับตั้งแต่วันที่คุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปอีกไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกก็เริ่มนับใหม่อีกนะคะนับถัดจากวันที่ไม่ไปใช้สิทธิ์นั่นนะไปอีก2ปีด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยอะถ้ายิ่งไม่ไปซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณมีความจำเป็นจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็บป่วยจริงๆหรือว่าเหตุผลอื่นใดที่ไม่สามารถไปได้เนี่ยไปแจ้งไว้ได้ว่าทำไมเราถึงไปไม่ได้นะคะแจ้งถึงความจำเป็นนั้นๆค่ะเพราะว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยเขาบอกไว้เหมือนกันว่ามีวิธีถ้าคุณไม่อยากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแบบนี้นะคะให้ไปแจ้งต่อคณะกรรมการที่เขาแต่งตั้งไว้ในแต่ละเขตเลือกตั้งจะไปแจ้งก่อน7วันก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งหรือหลังจากวันเลือกตั้งไปแล้วไม่เกิน7วันก็ได้ค่ะก็แต่ถ้าคุณแจ้งไม่ได้จริงๆภายใน7วันก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็ ยังไงลองติดต่อไปก่อนถ้าคุณมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยตอนนี้มันก็ต้องถือว่านับ7วันถัดจากวันเลือกตั้งแล้วนะเพราะว่า7วันก่อนไม่ได้แล้วถ้าระหว่างนี้ค่ะมีเหตุจำเป็นไปแจ้งไว้ก่อนจะได้รักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปถ้ามีในอนาคตเมื่อไหร่
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามหรือว่าสิทธิ์อื่นๆที่คุณจะลงสมัคร ทางการเมืองใดๆเป็นข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยจะได้รักษาสิทธิ์นั้นไว้ก่อน